ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าห่างหายไปนานสำหรับเกม PUBG Mobile กลับมาอีกทีอีเวนต์ใหม่ซะแล้ว re-rank ใหม่ด้วย rank ใหม่อีเวนต์ใหม่ เอาสักหน่อยมาหาตีเล่นกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมกูโดดกำอย่างวะ
<laughs> โดดกำ
เบอร์สี่มันเบอร์สี่
โอ้ย แป๊บนึงนะมึงได้ปืน
โอ้โห
โอ้โหหลังเข้าโอ้
เอามัน เอา
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับอันนี้
กูแค้นว่ะ แม่ง ไอ้เหี้ยโอ๊ย กูลงโพลดีเปล่า <laughs>
<laughs>
ทำไมกูโดดกากจังวะ ไหวเปล่าวะ
ไม่กล้าพวกนั้นมันโชคดีเฉยลงแล้วมีปืน
อืม
ลงไปเจอแต่กระเบื้องตะกี้นะ แม่งไม่มีอะไรเลย
<laughs> เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติอยู่ไหนวะ เป็นไม่ได้เลยเลวาย เป็นได้แค่กางเกง
<laughs> อ้าว เป็นยีนไปแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นยีนไปแล้วตอนนี้
<laughs> นี่กูได้ละเครื่องเคลื่อนย้าย โอ้ยโอฮายโอเฮโอ
อันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ของเครื่องย้ายเหรอพอใช้ปุ๊บมันจะมีเสียงเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โห เกมทำดีเว้ย ไม่ต้องห่วงเกิดอะไรต่อเนื่อง
I'm recalling a teammate.
ต่อเนื่องเลย เฮ้ยมันมานี่แล้วมันมาโกดังที่สาวชุบแล้วมันมาโกดังสาวชุบแล้วบน
Thanks.
อ่าอ่า
โกดัง มันคิดว่ามันเป็นรีวายอย่างนั้นเหรอไปไหนแล้ววะ
เป็นกางเกงในรีวาย
นี่แน่คิดว่าเป็นรีวายอย่างนั้นเหรอเอามาให้กูเล่นกูอยากเล่นเอามาให้กูเล่น มันมีชุบตัวเองนะซ้ำให้ที ทำได้ซ้ำหน่อย ขอบคุณครับ โอ้ย เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
มันก็ตายตัวนี้ไม่เห็นมีเลย
ได้เวลาแล้ว
ซอยโอซอยโอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเสียงเอฟเฟกต์มันทะลุ
<laughs>
มาถึงตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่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 
เราไปเก็บจากศพคนอื่นดีกว่า
ใช่
ไป
อยากเล่นไซก้า
เฮ้ยรีวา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 ยสองตัวเลย
โอ้โห
โอ้ถอยก่อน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  ถอยก่อนโอ้ยจอยอย่างงี้ไม่ดี
<laughs> โอ้โห
แม่งเอ้ยเจอหน่วยสำรวจ
ยิงกูล่วงรถเลยอ่ะไอ้เหี้ย
หน่วยสำรวจมันดุจังวะ
ดูดูน้องกูตั้งใจโดด สดสด กูก็ลงจ้ามาเดิม
Defend the mark.
เฮ้ยเร็วแล้วเร็วแล้ว กูขอร้องแหละกูขอชมกำแพงหน่อยเถอะวะ ยัง
บ้านคนละหลัง
เข้าโครงการบ้านคนละหลังโอ้โห เออเลยจ้ะ โอ้ย
อะไรวะใครมันยิงกูอะ
ระวังระวัง โอ้ย
ไอ้เชี่ยโคตรมั่ว
แม่งเอ้ย
<laughs> ไม่เยอะสัสๆเลยอะ
มันไม่คิดจะไปที่อื่นบ้างเลยวะ
นั่นดิ
แล้วปืนคนอื่นเขาได้ปืนกล กูได้มินิ
<laughs> อะไรวะเนี่ย เราจะไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
ไปตั้งหลักโพก่อนไปเราตั้งหลักใหม่
อืม
ใช่ใช่ตั้งสติก่อน โอ้ยเชื่อมีตัว
ไปมีโอ้โหลงข้างกันเลย
กูลงซัดเลยอ่ะมัน
ลงเลยมันลงโอ้โห ทันเลยทันเลยทันเลย
ขี่ไม่ทันอะไร
โหนี่อ่ะเพื่อน
ไหนวะ
วะเนี่ย
ไหนวะ ไปไหนวะเข้าบ้านไปแล้ว
ในบ้านในบ้านในบ้าน
เอาดิสองเลยนะเว้ย พวกกูมาเยอะเว้ย
อู้หู มาเฟียไม่กลัวเว้ย กลัวมาเยอะเว้ย <laughs> บ้านริมน้ำนะชุบได้บ้านซ้ายมือ ไอ้บ้านน้ำท่วม
อืม บ้านน้ำท่วมคนก็ท่วมเลย
มี คนท่วมเลย
<laughs> ปิดเป็น
โอ้โหมีอีกแม่งเอ้ยเพิ่งลง
ว้า มีคนโดดนะ
อย่าบอกนะว่า โอ้โห
โอ้ย
นึกว่าแม่งไปชุบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้โหแม่งเอ้ยเยอะชิบหาย
โอ้ยเยอะแยะค่ะว่า ทำไมกูกำอย่างวะ
เหมือนเดจาวูยังไงก็ไม่รู้อ่ะลงอีเวนต์ปุ๊บลงโพ มีคนอีก โคตรเดจาวูเลยวะลงอีเวนต์ลงโพไปล็อบบี้
ลงเว้นโดดโผล่ไปล็อบบี้ลงเว้นโดดโผล่ไปล็อบบี้
เอา
<laughs>
แม่งเอ้ยกระโดดยิงได้อย่างนี้ได้เลยเหรอวะ ไม่ดีบีเอสผมไม่เอาอะไรเลยวะเนี่ย โอ้โห สวยแล้วเพื่อน
สวยครับ เหลือฝั่งนี้ตัวนึง เล่นครับพี่เล่น สวยครับ
ไม่เป็นเขาเกิดนี่หลังคา
ไม่มีผลตอนที่พี่
บ้านซื้อหลังคาบ้านซื้อ
Marked a location.
มีผลตอนที่พี่ลงสมัคร
ยิง
สมัครเกี่ยวกับข้าราชการ
บิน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 
เอ้ยไอเกี่ยวกับไอ้
อุ้ย
ร่วง
โอ้ข้างบนข้างหลัง
พี่
โอ้โหโดนลัด เราคานลงมาได้ปะ
ได้มาชุบเขาข้างหน้าได้ปะเลือดเขาจะหมดแล้ว โดดออกไป
ก๊อต
ไปชุบกันไปชุบกัน
โอ้หวาดเสียวมาก
ผมชุบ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 
หน้าเขาอยู่หน้าเขา
อยู่ไหน เอ้ยพี่
โอ๊ยขอโทษครับ
ลาโตลาโต
<laughs> ขอโทษครับผมก็ลานเหมือนกันตะกี้นี้โดนนิดเดียวเอง
ตรงนี้ตรงนี้
มีนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อเห็นแล้วครับ บนไหล่บนไหล่บนไหล่มีตัวบนไหล่มีตัว
โอ้บันไหลเนาะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห พี่หนุ่มอยู่ไหน
ไป ลงอยู่นู่นเลย
เบอร์สี่ฉีกขวาไกลๆเลยครับฉีกขวาไกลๆไปเลย
ได้ครับ
มีสลิงโหนไหมโหนขวาไปไกลๆเลย
อยู่นี่
มันสนใจแค่เบอร์สองเบอร์สามแล้วตอนเนี้ยเออออกขวาไปเลย
ขึ้นหลังคาแล้ว หลังคาไปนู่นแล้ว
ไปอีก น่ะหลังหินนั่นน่ะเล่นได้แล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้อยู่นี่ หน้าแพง เอาเนี่ย
yes
ไว้
เอาเอา
ไหน
สวยครับ
We are number one.
โอ้ ในที่สุดชนะสักที <laughs> ตาแรกของวัน
อืม
<laughs>